ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเด่นจะมาสอนวิธีการโพสต์หน้าไทม์ไลน์นะคะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 เลยค่ะนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราก็จะไปที่ ไลน์ นะคะ แล้วก็ไปที่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ห้องเรียนรู้ผู้นำนะคะ ที่โค้ชการส่งมาเป็นคอนเทนต์ประจำวันตอนเช้า โค้ชการจะส่งก่อน 8 โมงเช้านะคะ นี่ค่ะ ท่านโค้ชการส่งมานะคะ ก็ครูเด่นก็จะนี่ค่ะ วิธีหาเงินใหม่ล่าสุดนะคะ นี่ค่ะ ที่ท่านโค้ชการส่งมาให้ เห็นไหมคะ โค้ชการส่งมาให้นะคะ เราก็จะ Copy ค่ะ Copy ตรงที่ท่านโค้ชการส่งมา Copy นะคะ คัดลอกค่ะ คัดลอกเลย คัดลอกไปไว้ไหนคะ เราต้องไปที่ห้องส่วนตัวของเราค่ะ ห้องเก็บข้อมูลของเรานะคะ ของแต่ละท่านก็ต้องไปสร้างห้องเก็บข้อมูลของตัวเองนะคะ อันนี้ครูเด่นเก็บอยู่ห้องนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นห้องเก็บข้อมูล เตรียมข้อมูลนะคะ ข้อมูลดิบก่อนที่เราจะไปทำไปโพสต์ที่ไหนก็แล้วแต่ เราต้องมาทำอยู่ที่ห้องของเราตรงนี้จะถูกผิดอะไรก็แก้ไขได้เลย แต่นี้ตรงข้อมูลที่ท่านโค้ชการส่งมาให้เนี่ย ก็จะยาวปืดปืดเลย มาถึงตรงที่บอกว่าให้ดูคลิปแผนรายได้กับสมัครฟรีสอนฟรีด่วนๆนะคะ ทุกท่านเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะนะคะ ที่บอกให้ใส่รหัสสมาชิกเราเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนาะที่บอกใส่รหัสสมาชิก สมัครฟรีสอนฟรีด่วนๆสมัคร รหัสสมาชิก ตรงนี้ใส่รหัสสมาชิก ครูเด่นจะไม่ทำอย่างนี้ไม่เอานะคะ จะลบทิ้งค่ะ จะลบตรงนี้ค่ะ ลบตั้งแต่ตรงคลิปแผนรายได้เนี่ยค่ะ ไล่ปื๊ดลากลงมาเลยค่ะ ลากลงมาก็จะมีคำสั่งนี่ค่ะ ทุกท่านเห็นไหมคะ แถบคำสั่งสีดำๆเนี่ย ตรงตัดคัดลอก วาง แชร์อะไรเนี่ยค่ะ ให้เรากดคำว่าตัดค่ะ นี่ค่ะ จิ้มไปเลย กดตัดเลยค่ะ คือไม่เอา แล้วจะใส่อะไรคะ ใส่ข้อมูลที่เราจะให้ติดต่อเรานั่นเองอะค่ะ ไปที่โน้ตค่ะ โน้ตอยู่ตรงนี้นะคะท่าน 3 ขีดมุมขวานะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้เนาะ กดลงไปเลยค่ะ 3 ขีด กดลงไป ก็จะมีโน้ตที่เราเก็บข้อมูลเอาไว้ เตรียมเอาไว้ ครูเด่นก็ทำไว้เตรียมไว้แล้วนะคะ ข้อมูลที่จะ Copy แล้วก็ไปต่อท้ายตรงบทความคอนเทนต์เนี่ยค่ะ กดคัดลอกนะคะ แล้วก็กลับคืนไปกดตรงนี้ค่ะ กลับคืนไป หน้าแชทเอามาวางตรงนี้ค่ะทุกท่าน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ วางตรงนี้ค่ะ วางตรงนี้วางเลย เอานิ้วชี้ กดลงไปที่แป้นตรงที่ว่างขีดกระพริบกระพริบนี่แหละค่ะ แล้วก็กดวาง พอกดวางปุ๊บเห็นไหมคะ ข้อความก็มาต่อท้ายที่ท่านโค้ชการส่งคอนเทนต์มาให้เนี่ยค่ะ แล้วเราก็กดนี่ค่ะ กดลูกศรสีฟ้าขวามือนี่เนี่ยค่ะ กดไปเลย นี่ค่ะ ก็มาแล้ว เห็นไหมคะ คอนเทนต์ที่ท่านโค้ชการส่งมาให้ เราก็ Copy แล้วก็นี่ค่ะ เป็นข้อมูลของเราละ เห็นไหมคะ ยินดีต้อนรับ เห็นไหมยินดีให้คำปรึกษาฟรี ตรงนี้ไงคะ ที่ครูเด่นไปเอาที่โน้ตนะคะ แล้วนี่แหละค่ะ ข้อมูลตรงนี้แหละค่ะ คอนเทนต์นี่แหละค่ะ ที่เราจะเอาไปโพสต์ที่ไทม์ไลน์นะคะ กดแช่ลงไป นิ้วชี้กดลงไป แล้วกดคัดลอกค่ะ คัดลอก แล้วก็ไปวางที่ไหนคะ เราก็ไปที่หน้าหลักนี่คะ หน้าหลักของ LINE นี่ไงคะ ตรงนี้ค่ะ หน้าหลักใช่ไหมคะ ที่วันก่อนที่สอนบอกว่าเราจะไปโพสต์ที่ไทม์ไลน์ อยู่นี่ค่ะ Woom ไทม์ไลน์คือ Woom นะคะ VOOM Woom นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ให้กดลงไปเลยนะคะ กดไป ก็จะมาเจอหน้านี้ มีเครื่องหมายบวก เห็นไหมคะ เครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ บวก กดบวกลงไปเลยค่ะ ให้กดบวกลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะเจอรูปดินสอที่ท่านพิชาญถามไงคะ นี่คะ ดินสอก็คือโพสต์ แล้วก็ให้เราเอาสิ่งที่เรา Copy ค้างไว้บนอากาศเมื่อกี้เนี่ยค่ะ มาวางตรงที่บอกว่า มาวางตรงนี้ค่ะท่าน นี่ค่ะ โพสต์เรื่องราวของคุณเลย ก็เอานิ้วชี้แล้วก็เห็นไหมคะ มันจะมีเขียนว่าวาง ก็คือให้เราวาง ข้อมูลทั้งหมดที่เมื่อกี้ที่เราทำอยู่ที่ห้องเตรียมข้อมูลของเรานะคะ ก็จะมาอยู่ที่ไทม์ไลน์แล้ว เราพร้อมที่จะโพสต์แล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กดโพสต์ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องโพสต์ กดตรงนี้ได้เลย กดโพสต์ได้เลย เห็นไหมคะ เขากำลังอัปโหลดให้เราอยู่ เห็นไหมคะ มาแล้ว แป๊บเดียว นี่ค่ะ ครูเด่นพารวย เห็นไหมคะ โพสต์เรียบร้อยแล้ว กดตรงนี้ค่ะ ดูนะคะ ดูเพิ่ม ข้อมูลทั้งหมดมาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว เห็นไหมคะ แล้วก็มีฝา มีรูปหัวใจ เห็นไหมคะ จำได้ไหมคะ ที่วันก่อนสอนไปบทที่แล้วค่ะ มีรูปยิ้ม รูปแรกยิ้ม รูปที่สองคือ 3 จุดคือคอมเมนต์นะคะ เนี่ยคอมเมนต์ รูปน้อยกว่านี้สัญลักษณ์น้อยกว่าคือการแชร์ค่ะ ให้เราอันดับแรกให้เรากดไปที่ รูปยิ้มเนี่ยค่ะ กดยิ้มนี่ก็คือแชร์ไปที่ไทม์ไลน์เป็นการแชร์ไปที่ไทม์ไลน์ก็จะเป็นสีเหลืองขึ้นมาเห็นไหมคะถ้ากับเราแชร์ไปหาใครคะ กดถูกใจเป็นการกดถูกใจแชร์กดถูกใจไปให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มไลน์เราอะจำนวนกี่คนแล้วแต่เพื่อนของท่านมีกี่คนในไลน์ของแต่ละท่านนะคะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะก็คือบ่อเล็กบ่อใหญ่บึงเล็กบึงใหญ่หนองเล็กหนองใหญ่ของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ให้กดนี่ค่ะเครื่องหมายที่2นี่นะคะก็คือ3จุดวงกลมเนี่ยค่ะคอมเมนต์ค่ะ กดลงไป พิมพ์ว่า ขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์เพื่ออะไรคะ เพื่อเนี่ยแล้วก็กด เครื่องหมายลูกศรทางขวานี้น้ำเงินไป เพื่อเป็นการ ดันโพสต์ของเรานั่นเองดันเพื่ออะไรให้คนเห็นเนี่ยค่ะให้เพื่อนที่อยู่ในไลน์ของเรานั่นแหละค่ะเห็นนะคะแล้วก็สนใจพิมพ์ต่ออีกสนใจประมาณ2ข้อความค่ะ ทัก สนใจทักมาจ้า โอเคไหม นี่คอมเมนต์นะคะนี่2คอมเมนต์ละนะคะ2คอมเมนต์ละ ต่อไปไม่พออีกอยากได้อีกนี่หายไปละ แป๊บเดียวก็หายไปแล้วค่ะ อ้าวแล้วมันไปอยู่ไหนล่ะ จะหากลับคืนได้ไง อ๋ออยู่นี่ค่ะพอดีอยู่ตรงนี้ยังไม่โดนคนอื่น บังนะคะ แต่ถ้าคนอื่นบังนี่ของเราจะไปอยู่ข้างล่างลึกๆๆๆๆเลยนะคะถ้ามีคนเพื่อนของเรานั่งหลายร้อยคนอ่ะเขาโพสต์เหมือนกันอ่ะเขาก็มีการโพสต์ ต่อไปเครื่องหมายที่3นะคะให้กดปุ่มแชร์นี่ค่ะนี่ค่ะเครื่องหมายแชร์ เครื่องหมายน้อยกว่านี่ค่ะกดลงไปเลยค่ะแชร์ไปหาใครคะ แชร์มาที่ห้องนี้ก็ได้ แชร์มาที่ห้องรวยดีโปรเจกต์เรานี่แหละค่ะ ห้องกลุ่มเรานี่แหละค่ะแชร์ไปเลยหรือแชร์ไปหาเพื่อนก็ได้นะคะเพื่อนที่มีอยู่ปรากฏอยู่ในนี้ค่ะใครก็ได้หรือกดไปที่เครื่องหมายเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่มันตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อจะไปหาใคร พิมพ์หาใครก็ได้อะค่ะ นะตรงนี้แล้วก็ ต่อไปเราก็กดเครื่องหมายแชร์ค่ะ กดแชร์ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อนุญาตให้มีการบันทึกอัดหน้าจอไหม อนุญาต อนุญาตนะคะ ถ้าไม่อนุญาตมันก็จะไม่สำเร็จนะ นี่ค่ะ แล้วกดแชร์ค่ะ กดแชร์เลยนะคะ ตกลงนะคะ เรียบร้อยไปสองแชทไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้ละค่ะ ตามนี้ละค่ะ